สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Live Commerce ครับ หลายๆคนน่ะยุคนี้นะเคยได้ยินคำว่า Live Commerce กันหรือยัง Live Commerce คืออะไรมันเป็นคำศัพท์ที่ popular มากๆ และถ้าคุณยังไม่รู้จักนะ Live ครับคือการไลฟ์นะครับคือการออกมาหน้ากล้องแล้วก็พูดแบบสดๆที่คุณรู้จักกันว่าไลฟ์สดไลฟ์สดนั่นแหละนะคือการไลฟ์ครับคราวนี้ commerce คืออะไรมันคือการค้าพอเอาไลฟ์กับ commerce มาบวกกันใช่ป่ะมันเลยเป็นเรื่องของการขายสินค้านะครับบนไลฟ์นั่นเอง คราวนี้ทุกคนมันกลายเป็นสิ่งที่ popular มากๆ แล้วบอกเลยว่ามันสำคัญมากๆนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นไป live commerce จะเข้ามามีบทบาทอย่างมากบนโลกออนไลน์แล้วเป็นยังไงเราไปคุยกันในไลฟ์นี้ครับ สวัสดีนะครับทุกคนผม Kru Kun นะครับสอนการตลาดออนไลน์ครับและวันนี้อยากจะชวนทุกคนนะมาคุยแบบชิลๆแล้วกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ Live Commerce ครับหลายๆคนน่าจะได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของ Live Commerce มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเนื่องจากว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นผู้นำเนาะเรื่องของการ Live Commerce หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินข่าวประเภทที่ว่าโรงเรียนจีนเนี่ยนะเขาแบบสร้างโรงเรียนขึ้นมาเลยแล้วก็เอาคนมายืนยืนยืนแล้วก็สอนไลฟ์สดปังปังปังเลยมีการโฟกัสในการให้คนออกมาไลฟ์ขายของกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยทุกคนอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะใส่ภาพให้ดูด้วยนะครับอันเนี้ย เห็นหรือยังว่าพฤติกรรมคนกำลังเปลี่ยนไปครับตรงที่ว่าคนที่จะสร้างรายได้บนโลกออนไลน์มันไม่ใช่ยุคของ ดอท คอม อีกแล้วไม่ใช่ยุคของเว็บไซต์หรือว่าเว็บไม่ใช่ยุคของ e-commerce อีกแล้วครับ e-commerce คืออะไรคือการไปวางบนแพลตฟอร์มอะวางบน Lazada บน Shopee พวกเนี้ยครับแต่มันคือยุคที่คุณจะต้องผนวกเรื่องของการ ปฏิสัมพันธ์เรื่องของการใส่ความเป็นตัวตนลงไปในไลฟ์เพื่อขายสินค้านั้นๆด้วยซึ่งเนี่ยแหละจะเปลี่ยนแปลงวิธีการซื้อวิธีการขายของคนในโลกออนไลน์ไปอย่างสิ้นเชิงผมถามทุกคนว่ามีใครไหม ที่มาในโลกออนไลน์เคยซื้อของผ่านทางไลฟ์กันแล้วบ้างมีป่ะคุณคุณเคยซื้อของผ่านทางการไลฟ์ไหมครับถ้าคุณเคยคุณพิมพ์คำว่าเคยให้ผมหน่อยนะในคอมเมนต์นะเราจะได้รู้กันทุกคนเชื่อว่าทุกคนเคยกันหมดอย่างตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ TikTok ใช่ป่ะมันเป็นสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำ live commerce อย่างสิ้นเชิงเลยนะเมื่อก่อนคนจะต้องโอนเงินผ่านทางธนาคารถูกต้องป่ะจากการดูไลฟ์อะไรแบบนี้หรือว่าใช้ระบบดูแชทนะครับแต่ตอนนี้ TikTok Shop เข้ามาผนวกในไลฟ์สดแล้วเข้ามาผนวกได้แบบเนียนมากจึงทำให้การซื้อของผ่านทางไลฟ์ง่ายขึ้นมากเลยครับเอออันนี้เลยจะบอกว่าทุกคนต่อไปนี้นะครับการซื้อของจากไลฟ์จะง่ายขึ้นมากผมก็เลยไปดูข้อมูล research มาให้ว่าเอ่อจาก อี ที ดี เอ นะครับเขาสำรวจว่ากิจกรรมอะไรที่คนในโลกออนไลน์เนี่ยที่เป็นคนไทยเนี่ยทำกันมากที่สุด top ห้า บอกเลยว่าการดูไลฟ์ซื้อสินค้าเป็นกิจกรรมที่คนทำติดอันดับดังนั้นนะคุณเห็นหรือยังว่าคนเปลี่ยนพฤติกรรมไปและเมื่อคนเปลี่ยนพฤติกรรมไปจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วมันมีคำคมเคยพูดไว้ว่าคนที่เคยขับรถยนต์จะไม่กลับไปขับเกวียนอีกแล้วครับหมายความว่าไงพฤติกรรมคนเปลี่ยนจากการที่เคยซื้อของบนเว็บไซต์เคยซื้อของบน
นะครับ
Lazada Shopee วุ่นวายนะครับแต่สามารถซื้อได้เลยจากพ่อค้าแม่ค้าบนหน้าไลฟ์สดพูดคุยได้ด้วยสอบถามได้ด้วยดูรายละเอียดทั้งหมดได้ด้วย แล้วเร็วด้วย เนี่ยแหละคือพฤติกรรมที่กำลังจะเปลี่ยนไปครับ แล้วบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ ถ้าคุณเป็นครูโค้ชนะ แล้วคุณยังมัวแต่ทำคอนเทนต์นะ แล้วไม่มาโฟกัสในการไลฟ์สดบ้างเลยกำลังจะแย่แล้วนะครับ และเนี่ยแหละคือวันนี้คือประเด็นที่ผมจะมาพูดคุยกับทุกคนเนาะ แล้วอีกอันนึงเลยที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่า ตอนนี้ จะมีบริษัทจากประเทศจีนครับเข้ามาในประเทศไทยเยอะขึ้น ซึ่งเป็นบริษัทประเภท media เป็นบริษัทที่จะเข้ามา train คนไทยให้ไลฟ์สดกันได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเขารู้ว่าการไลฟ์สดสร้างรายได้ได้เยอะครับ เขาจะเอาคนไทยเก่งๆ คนไทยเจ๋งๆเนี่ยเข้าไปในบริษัท แล้วก็ไป train ครับให้ไลฟ์สดเป็นขายสินค้าได้ ล่าสุดที่ผมได้ยินมาเนี่ยนะ คือเขาจะมีการแบ่งเลย ทั้งออฟฟิศแบ่งชั้นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชั้นแรก เอาคนไลฟ์สดสาย makeup ยืนเรียงสอนกันเลยทุกคนเออชั้นสองสายอิเล็กทรอนิกส์ยืนเรียงสอนกันเลย ชั้นสามสายนู่นสายนี้ แล้วเอาจริงเอาจังมากนะครับ และนี่คือประเทศไทยครับ ต่อจากนี้การไลฟ์สดในปี สองพันยี่สิบสาม จะแข่งขันสูงมากๆ แล้วถ้าคุณยังไม่เข้ามาเพื่อฝึกฝนเพื่อพัฒนา จงรู้ไว้ว่าวิกฤตกำลังจะมาแล้วครับสำหรับคนที่ทำออนไลน์แบบดั้งเดิมอยู่ ดังนั้นครับรู้ตัวก่อนนะครับไวกว่าแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ไวกว่าครับ ผมเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับที่กำลังสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ผมบอกเลยว่าไลฟ์สดสำคัญจริงๆ และตัวผมเองก็ใช้ skill ในการไลฟ์สดเพื่อเปลี่ยนนะครับการสร้างรายได้ของผมจากเมื่อก่อนเป็นวิดีโอคอนเทนต์ตอนนี้เป็นไลฟ์สด live commerce บอกเลยว่าเปลี่ยนหน้าตาไปอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นครับ ใครยังไม่โฟกัสเรื่องนี้ไปโฟกัสกันได้แล้วนะครับ เชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามกันนะครับ ใครชอบเรื่องของการสร้างตัวตนเรื่องของการตลาดออนไลน์ กดติดตามผมไว้ครูคุณนะครับ สอนการตลาดออนไลน์ครับ เจอกันเป็นคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ